สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีชาวซอง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ต่างประเทศและไทยด้วยที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้อยู่นะจ๊ะ มาเราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณ มาดูในคอนเทนต์ที่ว่าใครกำลังแอบคิดถึงคุณแทบขาดใจ <laughs> มีไหม มีไหม ด้วยเป็น guideline ด้วยเป็นบันเทิง ด้วยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้กับคุณทุกๆคน ให้ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของความรักค่ะ ก็เรียกว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็น เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีทั้งคนที่สมหวังและก็ผิดหวังในความรักความสัมพันธ์ โดยเป็น guideline ในชีวิตบางอย่างเกิดแล้ว บางอย่างยังไม่เกิด บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ ดูแล้วอย่าอินมากนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ มา มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เรามาดูความสัมพันธ์ดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อน และเรามาดูซิว่ามีใครกำลังแอบคิดถึงเราบ้างไหม คิดถึงแบบแทบขาดใจ <laughs> มาดิน อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้ค่ะ รับ สิบ ที่นั่ง สิบ คนเท่านั้นนะจ๊ะ อ่า สอนตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเป็นศิษย์อาจารย์เป็นรุ่นที่ เจ็ด แล้ว เรียนที่กรุงเทพ เรียนที่กทมสีลมซอยสามนะจ๊ะ ถ้าอยากเป็นศิษย์อาจารย์ก็แอดไลน์มาคุยรายละเอียด คุณต้องเอาหนังสือไปเพื่ออ่านเพื่อจำความหมายของไพ่ ถ้าคุณจำความหมายไพ่ keyword ไพ่วันที่มาคุณจะได้การเชื่อมต่อของไพ่อ่านไพ่แบบมืออาชีพ คุณจะต้องอ่านไพ่สิบใบ ทุกคนจะต้องอ่านไพ่ให้ได้ อ่านไม่ได้ไม่ให้กลับบ้านนะจ๊ะ โอเคไหม แล้วก็รับน้อยเพราะว่าต้องการดูแลอย่างทั่วถึงจะได้จี้จุดตามที่คุณอยากรู้เลย จี้จุดถ้าอยากรู้ตรงไหนการเชื่อมต่อแบบไหนจะอ่านยังไง จี้แบบนั้นเลยประมาณนั้นนะจ๊ะ ถ้าสนใจแอดไลน์มาคุย โอเคไหมอ่ะ ดินพฤษภกันย์มังกร อารมณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอ่ะไพ่เป็นใบแรกเป็น The Hangman ค่ะ Hangman คือการแขวนตัวอยู่บนความทุกข์ความเจ็บปวดแต่รู้ทุกอย่าง รู้หมด ดูทุกเรื่องแต่ก็ไม่สามารถอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้ทำได้หรือทำไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ไม่อยากทำปัญหายังคาราคาซังเกินจะแก้ไข จะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้หรืออยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือเกินไปกับความทุกข์ในใจที่ไม่สามารถบ่งบอกใครได้นะจ๊ะคุณอาจจะมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนทุกข์อยู่เงียบๆคนเดียวเจ็บอยู่เงียบๆกับคนที่เขาจากไปบางคนเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มานะคะบางคนอาจจะเป็นรักที่เลือกไม่ได้หรือเป็นความรักที่ อืมมันมีเหตุผลของความสัมพันธ์ อาจจะบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ แล้วก็หวั่นไหวกับคนอื่น ก็เลยเป็นความรักที่บอกใครไม่ได้บอกเมียไม่ได้ว่าอกหักอะไรอย่างเงี้ย บอกผัวไม่ได้ว่าฉันแอบไปรักกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เปล่า อารมณ์นี้ไหม ไพ่ของคุณมีความมั่นคงดีในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินค่ะ จริงๆชีวิตคุณก็โฟกัส จริงๆคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดช่างเลือกด้วย ทีนี้ในความคิดของคุณก็คือความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานการเงินและครอบครัว สิ่งที่คุณคิดความมั่นคงกับ กับชีวิตของคุณนะจ๊ะนั่นคือสิ่งสำคัญ เรื่องของความรักมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ อยากมาก็มาอยากไปก็ไปแต่ก็เจ็บนะ เจ็บเป็นค่ะ มีความเหงาเป็นเจ้าเรือน เจ็บเป็นทุกข์เป็นเหมือนกัน แต่เพียงแต่อาจจะไม่แสดงออกไม่เว่นเวอร์ว่าฉันอกหัก มันเว่นเวอร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกัน อืม ไพ่ของคุณอยู่ในอารมณ์ของความเก็บตัว เก็บตัว เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ เป็นคนเย็นชาเหรอดิน เป็นคนเย็นชา เป็นคนเหมือนเหมือนคนไม่มีหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนใจร้าย แต่ไม่หรอกคุณก็เจ็บเป็นเหมือนคนอื่นนั่นแหละ สิบดาบมาประกบอยู่ตรงนี้ จะรักก็ไม่ได้ จะเลิกก็ไม่ได้ ประมาณนั้น ได้แต่เก็บงำความรู้สึกที่มันเจ็บปวดไว้ลึกๆในใจ ทำอะไรไม่ได้มาก เท่าที่ใจต้องการ อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า ใครบางคนที่คุณดิวด้วยอาจจะอาจจะทำให้คุณชอบหรือรัก แต่คุณก็ต้องแยกแยะระหว่างความรักความชอบและความเป็นจริง นั่นแหละ ใจร้อนเหมือนกันนะเรานะ เห็นนิ่งๆเงียบๆอย่างนี้ดิน เป็นคนใจร้อนมากๆนะ อาจจะยอมหักไม่ยอมงอกับใครก็ตาม คุณเป็นคนที่ดูใจแข็งอ่ะ อืมธาตุดินเป็นธาตุที่แบบ พฤษภกันมังกรเป็นธาตุที่แบบเจ็บแต่เก็บอาการ <laughs> เจ็บนะ รู้สึกนะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราโพ่งออกไปหรือพูดออกไปก็แรง แต่ถ้าไม่พูดก็คือไม่พูด อารมณ์นั้นได้แต่เก็บกอดความรู้สึกกับใครบางคนค่ะ แล้วก็ใครบางคนนั้นทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ จะรักก็ไม่ได้ จะเลิกก็ไม่ได้ วนไปวนกลับกันแบบนี้ บางคนเคย move on แบบเป็นวงกลม คุณอยู่ในสถานการณ์ของอะไรรู้ไหม มันเหมือนความทุกข์นี้ไม่จบหาย ไม่สิ้น ไม่สิ้นสุดไปสักที เหมือนคุณกำลังรักใครสักคน และความรักนี้มันก็ไปแล้ว แล้วก็กลับมาอีกแล้ว ไปแล้ว แล้วก็กลับมาอีกแล้ว เหมือนจำยอม จำใจ จำทนกับ กับความรู้สึกของตัวเอง ทำอะไรไม่ได้ อาจจะเป็นคุณเองที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้ทำ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือก หรือตัดสินใจทำ เขาอาจจะเป็นคนเลือกหรือตัดสินใจ ความหมายของของไพ่ใบนี้ประมาณว่า เราไม่ได้เลือก เราเลือกไม่ได้ เรารักเขาแล้วนี่ เราจะทำอย่างไรได้ล่ะ ในเมื่อเขาไม่รักเรา ในเมื่อเขาไม่ได้ทำ ทำอะไรที่ตามที่เราต้องการ แต่เราก็อยู่ตรงนี้ เราก็เจ็บอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อารมณ์นั้นหรือเปล่า ดิน พฤษภ กัน มังกร ทุกข์นะ ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางทีก็พยายามทน พยายามปรับตัว พยายามไม่รักมากเกินไป ก็รู้สึกถึงอารมณ์ที่มันมีความคิดว่า คือวันนี้ไม่จบวันหนึ่งมันก็ต้องจบ หรือจริงๆมันจบไปแล้ว แต่คุณก็พยายามหล่อเลี้ยง หรือประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะคุณตัดใจไม่ได้ รักเขามาก เออ หรือความรักครั้งนี้มันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทน มีเงินมีทอง มีการ support เรื่องของเงิน เรื่องของประโยชน์ เรื่องของความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า มีเงินไหมคุณเปย์เขาไหม ถ้าคุณไม่เปย์เขาเขาก็เปย์คุณ หรือช่วยเหลือกันในด้านของการงานก็ได้ หรือในช่วยเหลือในด้านอะไรก็ได้ มีกันไว้แต่มันมีกันแบบทุกข์ๆ มีกันแบบเจ็บๆ ช้ำๆ ทุกๆ เลิกรักก็ไม่ได้ จะไปต่อก็ไม่ได้ ใครบางคนในที่นี้อาจจะไม่เลือก เลือกไม่ได้ หรือไม่เลือก หรือเลือกไปแล้ว แต่เราก็ยังต้อง ออกไปจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ มันเหมือนเราเองไหมที่กำลังยังยังเก็บกอดความรู้สึก เหมือนเขาเคยดีกับเรา เขาเคยรักเรา คำว่าเคยดี คำว่าเคยรัก แล้วตอนนี้ล่ะ เขายังรักอยู่ไหม ตอนนี้เขายังดีอยู่ไหม นั่นแหละ อารมณ์นั้น สิ่งที่คุณอดทนจะเป็นจริงไหมอ่ะ อืม คือมันเป็นการกลับมาเพื่อทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจค่ะ มันเป็นการกลับมาของใครบางคน หรือการกลับมาคุยกันดีขึ้น ดีมากขึ้น แต่ว่าถ้าถามว่าจะตกล่องป่องชิ้นกันได้ไหม ยากนะ ยาก มองดูแล้วไม่น่าจะได้ ถ้าถามว่าเราสองคนจะกลับมารักเป็นความมั่นคงกันได้ไหม ไม่ มันเหมือนใครในที่นี้เลือกไปแล้ว เลือกไปแล้ว ตัดสินใจไปแล้ว บอกไปแล้ว ได้แต่ประคับประคองค่ะ โอเคไหม คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีธนู สิงห์ <coughs> พิจิก กัน พฤษภกันมังกร โอเคไหมอ่ะ ไปดูกัน ใครที่กำลังคิดถึงคุณใจแทบขาด เขาคิดถึงคุณหรือคุณคิดถึงเขาก็ไม่รู้นะ บางทีไพ่จะสลับกันได้ในการอ่านนะคะ ถ้าเขาไม่คิดถึงคุณก็เป็นคุณที่คิดถึงเขาใจแทบขาด โอเคไหมอ่ะ ไปดูกันซิใครกัน คนคนนั้นมีอยู่ไหม มีตัวตนไหมที่เขาคิดถึงเรา หรือเขาคิดถึงเราในแง่ไหน เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรา ใครกัน คนที่คุณเคยทะเลาะด้วย คนที่เคยจบกันไปแล้ว คนที่เคยเอาชนะค้าคานซึ่งกันและกัน คนฉลาด คนที่มีคนในมือสองคน คนที่นิ่งๆใส่คุณค่ะ เหมือนคุณพยายามแค่ไหน คุณก็เอาชนะใจเขาได้ยากเกิน มันเหมือนมีเรื่องราวระหว่างกันมา มันเป็นเรื่องราวบาดหมาง ใช้คำพูดที่รุนแรงแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ลืม และอีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่สามารถพัฒนาไปได้ ใช่ คนไหนล่ะ คนที่คนเนี้ยเขาเป็นเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ทีเดียว อืม เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี เป็นคนอบอุ่น เป็นคนอบอุ่น บางครั้งเขาก็ดูอบอุ่น แต่บางครั้งเขาก็ดูเย็นชา คนที่เคย คนที่เขาเคยชัดเจนกับคุณไปแล้วว่าเราบางทีชัดเจนไปแล้วว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ หรือว่าเราไม่สามารถกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ คนที่มันมันมีประเด็นของการที่ คุณมองสถานการณ์ของการกลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง แต่มันคาราคาซังค่ะ เราตัดใจไม่ได้หรือเขาตัดใจไม่ได้มาโดยอยู่ตรงเนี้ย อยู่กันก็ไม่ได้มีความสุขนะ มันเหมือนเป็นการ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ที่ต่อใช่มีผลประโยชน์ร่วมกันมากกว่า ใครบางคนนึกถึงผลประโยชน์ค่ะ ใครบางคนในที่นี้อยู่ด้วยกันผลประโยชน์ อาจจะมองผลประโยชน์ในระยะยาวๆ การ support ในเรื่องของเงิน เรื่องของจิตใจ เรื่องของการดูแล มีการ take มีการ support ในเรื่องของส่วนนี้อยู่ อืม เขาคิดถึงคุณเหรอ เขาคิดถึงคุณเพราะเขาอยากให้คุณช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า ใช่ มันมีการช่วยเหลือ มีการเกื้อหนุนกัน เขาคิดถึงเราในยามที่เขาลำบากหรือเปล่า หรือเขาคิดถึงเราในยามที่เขาอยากจะใช้เราหรือเปล่า เขาคิดถึงนะ <laughs> ดูหน้าด้วย เขาคิดถึงนะ <laughs> แต่เขาอยากใช้เราเพราะเขาเลยคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นเราเป็นผลประโยชน์หรือเปล่า คุณมีประโยชน์อะไรกับเขาไหม หรือเขามีประโยชน์อะไรกับคุณ หรือต่างคนต่างมีผลประโยชน์ต่างตอบแทน อืม อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณล่ะคะ ในความคิดถึงนั้นน่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคิดอะไร คิดถึงความเป็นเพื่อน The Devil คิดถึงความเป็นเพื่อน คิดถึงกัลยาณมิตร คิดถึงว่าเราอาจจะบางคนอาจจะคบกันมานานอยู่ในความสัมพันธ์นี้มายาวนานมาก สองปี สามปี สี่ปี แต่ก็ไม่ได้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี แต่เลิกกันไม่ได้ เลิกกันก็ไม่ได้ แต่จะไปต่อก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน มันเป็นลักษณะของการที่ต้องมีวงโคจรมาพบกัน ไม่ว่าจะพบกัน ไม่ว่าจะต้องเจอกันเพราะเหตุใดๆ เพราะเหตุผลของการช่วยเหลือ เพราะเหตุผลของการ support เพราะเหตุผลของการกระทำอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่า เขาน่าจะมีตัวจริงอยู่แล้ว คุณเป็นได้แค่กัลยาณมิตรหรือเปล่า เขาอาจจะชัดเจนกับคุณแล้ว แต่เขาอาจจะมาพูดดีกับคุณมากขึ้น ทำดีกับคุณมากขึ้น แต่มันเป็นรักที่เป็นกรรมน่ะ เป็นกรรมลิขิตที่เราต้องมาเจอเจอ ตอนแรกก็คิดว่าโชคดี แต่ทำไปทำมาเราโชคร้ายมากที่เรามาเจอคนคนนี้หรือเปล่า อารมณ์นี้หรือเปล่า คุณอาจจะดีลกับมังกรค่ะ น้ำกรกฎเป็นพฤศจิกค่ะ The Star ราศีกุมค่ะ อืม ในการอยู่คนเดียวของคุณน่ะ การที่คุณรักตัวเองเป็นและอยู่คนเดียวน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่ไม่ทำให้ทุกข์ค่ะ จากที่มองในไพ่ เพราะว่าการกลับไปหรือเขาต่อให้เขาไม่กลับมา หรือกลับมาคุณก็ทุกข์ไม่ต่างกัน ไม่ได้ทำให้มันจะทำให้คุณอารมณ์ดีความรู้สึกดี แล้วก็ยินดีปรีดาได้แป๊บเดียว แต่ในส่วนของความเป็นจริงแล้ว ไม่ รักนี้ไม่มีอยู่จริง รักนี้เขาไม่เลือก เขาไม่เลือกเราหรือเราไม่เลือกเขาไม่รู้นะไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรักตัวเองดีไหม รักตัวเองเก้าเหรียญ คุณเองก็มีคนเข้ามาชอบเยอะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่อาจตัดใจจากคนคนนี้ได้เพราะคุณรักเขา มันเป็นเวรกรรมดึงกันไว้ The Devil เป็นไพ่ของความลุ่มหลง หลงในหน้าตา หลงในกิเลส หลงในตัณหา หลงในเงินทอง บางคนไม่ได้มีเซ็กกันก็ตาม แต่เป็นความลุ่มหลง หลงในอะไรก็ได้ หรือต่างเกื้อกูลกันในเรื่องของเหตุและผล คือกรรม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของกรรม ไพ่ของความทุกข์ เพราะฉะนั้นมาเจอกันอาจจะเจอกัน มันช่วงจังหวะเวลาที่เรามีความสุขมันเดี่ยวดาว สุดท้ายที่เราที่เราคบกันหรือมีความสัมพันธ์หรืออยู่ตรงนี้ มันไม่ได้มีความสุขที่ยั่งยืนและถาวร มันมีทุกข์มากกว่าสุข อืม ต้องอดทน คุณอดทนมานานแล้ว นานแค่ไหนแล้วที่คุณทนอยู่ หรืออยู่ทน หรือจำใจทน เพราะพยายาม บางคนพยายามทำดี บางคนพยายามช่วยเหลือ บางคนพยายามทำให้ทุกอย่าง เพื่อให้เขาเห็นว่าเรารัก เขาอาจจะมองเห็นบ้าง การที่เราทำอะไรเป็นคนดี ก็เขาก็อาจจะไม่ได้รักคนดีก็ได้นะ ต่อให้เราดีแค่ไหนเป็นนางฟ้านางสวรรค์ ถ้าเขาจะรัก ยืนโง่ๆอยู่เขาก็รัก ถ้าเขาจะรักเราเป็นแบบไหน เป็นตัวตนแบบไหน เขาก็รัก แต่ถ้าเขาไม่รัก ต่อให้เราดีแค่ไหน เขาก็ไม่รักค่ะ อ่ะ อ่า แต่ละเขาคิดถึงทำไมถามไปแล้ว เขาต้องการอะไรจากคุณคะ เขาต้องการอะไรจากคุณคะ ต้องการอะไร บางคนกลับมาเพื่ออะไร กลับมาเพื่อพบผ่านแล้วก็กลับมาเพื่อจากค่ะ ใช่ ไม่สามารถให้ความชัดเจนกันได้ ไม่ความสามารถ ไม่มีความสามารถที่จะให้ความกระจ่างกันได้ กลับมาทำไม ก็อาจจะอยากคุย บริหารเสน่ห์ ให้ความช่วยเหลือ กลับมาเพราะอยากเห็นกัน กลับมาเพราะลืมไม่ลง กลับมาเพราะยังเจ็บอยู่ การกลับมาเพราะเหตุผลใดๆก็ตาม ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเป็นทุกข์ทั้งนั้น มันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนใครมาขายฝันให้กับคุณ หรือคุณอาจจะขายฝันกับตัวคุณเอง ยอมหลอกตัวเองเพื่ออยู่กับความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนาน นะจ๊ะ นั่นแหละ คนที่คุณคิดถึง อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ